เฮ้ยเฮ้ยแล้วเทนตายปะน่ะเฮ้ยฟิกเอามาดิตีปึ๊บดันมาปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่ไงรอเพื่อนโดนว่ะมาดิมาดิตีตีมาดิตีเพื่อนตายว่ะตีมาดิฟิกตามครับแล้วก็มาหนึ่งทุบ ulti แล้วก็ตีตีอ้าวมาอีกดิมาอีกดิกูข้างตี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 โอ้โหมันมีล้าง อะไรอะไร ดันไปตีเลยครับนี่มาดิสู้ได้เปล่าสู้ได้เปล่าอ้าวสู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอน้องสู้เหรอน้องตายนะตายนะฟิกตามดิครับอ้าวชิบหายแล้วทุกคนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหป่ามันมาเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนเหยียบหน่อยเฮือบโอ้โหต่อยร้อยโอ้โห อันแน่นั่นแน่อันแน่อันแน่มาดิตันตีมาดิ ปึ๊บปั๊บอันติแล้วก็ดันปึ๊บโอ้โหมันยังได้
ร้านเติมเกมราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ปลอดภัยไว้ใจได้ ต้องที่นี่เลย Stella Gold Plus พร้อมให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมสุดฮิตอย่าง ROV Free Fire PUBG Mobile หรือเกมใหม่อย่าง TFT และ Black Clover Mobile สแกน QR Code ได้เลย Stella Gold Plus จดทะเบียนตามกฎหมายไม่มี refund เติมครบจบในที่เดียว
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay นะครับวันนี้ก็มาเล่น Wiro เจอกับหยานนะทุกคนตานี้ โอ้โหแล้วหยานมาถึงวิ่งไปป่วนป่าแล้วก่อนเลย <laughs> แต่ว่าเราไม่ไปนะครับตอนนี้ขอคีปก่อนเพราะว่าเพื่อนเราน่าจะไหวนะ ดูแล้วนะครับ เป็นซินิเทีย มันดูดเลือดได้นะฮะแต่ว่าหยานมันทำอะไรไม่ค่อยได้ต้นเกม เอาละมีแค่ skill เดียวไงทุบได้ทีเดียวอะ ทุบก็ปาดหนึ่งทีเจอซินิเทียดูดเลือดรัวๆไม่ไหวออกนะฮะ เอาละปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวออกรองเท้าตีไวเหมือนเดิมครับตอนนี้หยาน่าจะโดนเรากินอีกแล้วเพราะว่าเขาไปป่วนซินิเทียแล้วก็ตายนะฮะเอาละปึ๊บปึ๊บอะไรก็ดันมาดิอย่าให้เข้าคีบไม่ให้เข้าคีบครับตีตีตีตายอีกทีมาตายอีกทีนึง <laughs> โอ้หยาน โอ้จบเลยทุกคน แบบนี้โดนรัวๆแน่นอนนะฮะถ้าเขามาสู้แบบเนี้ย โดนทีแรกยังไม่เข็ดซินิเทียก็คือรวยเลยอะได้ first blood ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปูนี้แบบตายยากมากนะฮะ แบบนี้ ดูดิต้องเป็นเพือกเวทอะเพือกเวทมาตีอะ ดันออกนั้นแน่ไม่โดน <laughs> ลิเลียน่านะฮะ skill 2-1ไม่โดนเราอะ หลบได้ไงวะเมื่อกี้ เอาละหยานเอาอีกเปล่าหยานอะไรดันมาตีตีตีมาดิ ต่อไปหนึ่งที มันมาตอดเราเราก็ตอดมันคืนนะฮะอย่าไปกลัว หยานเขาแบบใจกล้านะตอนเนี้ย จริงๆถ้าเกิดแบบของเท่ากันเขาเข้าคีปเหมือนกันอย่างเงี้ยเขาก็โดนเราเหมือนเดิมนะหยานปึ๊บ อะไรอะไรดันไปตีเลยครับนี่มาดิสู้ได้เปล่าสู้ได้เปล่าอ้าวสู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอน้องสู้เหรอน้องตายนะตายนะฟิกตามดิครับอ้าวชิบหายแล้วทุกคนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหป่ามันมาเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนเหยียบหน่อยเฮือบโอ้โหถอยถอยโอ้โห รอดได้ไงเนี่ย ทำบุญวัดอะไรมานะฮะช็อตนี้ รอดได้ไง <laughs> น่าจะเหลือหนึ่งอ่ะทุกคนเลือดอ่ะเมื่อกี้ โอเคแล้วก็ ข้างบนเราได้ว่ะ เฮ้ยแต่ว่า โดนกด ไม่เลียน่าไปตายนี่หว่าแต่ว่า carry เขาไม่โดนอะไรนะครับ ไวโอก็เจ็บหนักน่าจะโดนเลียน่าตอดแล้วก็ฆ่าได้อุ๊บปึ๊บ มาดิมาดิกันไว้กันไว้ มังกรเอ้ย Dark Slayer ละ เอาไวโอฟาร์มคลิปเล็กเฉย <laughs> เอาแล้วเอารวยอะกเอารวยอะทุกคนปึ๊บ ไหนหยานอยู่เปล่าโอ้โหไปกลางหยานไปกลางว่ะทุกคน แล้วก็ตายอีกแล้วหยานโอ้โหตานี้ตายเป็น10ตัวแน่นอนเพื่อนเล่นอย่างเงี้ย ไปตีป้อมเลยทุกคนช็อตนี้ขอปึ๊บตัดยาครับตัดยานี้ดีนะนอกจากเราได้เลือดได้มานานแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะไม่สามารถเก็บยาได้นะเหมือนตัด2เท่าอ่ะทุกคน เหมือนเราได้ด้วยดักดักดักทุกคนดักก่อน มาแล้วมาอีกแล้วดันไปแล้วตี ulti ตบโอ้โห ulti กดแล้วมัน cancel ว่ะทุกคน ชาร์จรอชาร์จรอมาดิมาดิมาดิตบโอ้โหมันหลบได้ตีตีตีหนีก่อนอู้หนีไม่ได้อะคือน่าจะ flick ว่ะทุกคน ห่วง flick ไปหน่อย โอ้โหเมื่อกี้เสียเชิงเลยทุกคนง้าง ulti ตั้งนานแต่ว่ามันไม่โดนนะครับ skill 2หลบได้เสีย damage ไปเยอะนะช็อตนั้นอ่ะ พลาดพลาดไม่เป็นไร เอาใหม่ได้นะฮะ โอ้ซีเทียมันอย่างรวยอะตอนเนี้ย เอาลาซีเทียเขาจะไปบวกกับหยาแล้วครับช็อตนี้แต่ไม่เอา <laughs> เอา creep เราแทนโอเคไม่เป็นไร เอาเลยเพื่อน 3,100 แล้วนะครับซีเทีย เอาหมดเลยว่ะเก็บหมดเลยว่ะเพื่อนเอาป้อมเลยปะถ้างั้นอ่ะเอาป้อมเลยปะ เอาป้อมกันเถอะปะ ปึ๊บเอาเขาไปนู่นว่ะเขาไม่มาเอาป้อมว่ะทุกคนเราเอาเองก็ได้ เราเองก็ได้เหลือนิดเดียว เอายังไงยังไงยังไงไม่เข้าป้อมไม่เข้าป้อมตีนะตีนะเอา มาดิ ตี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 แล้วดันโอ้โหนิดเดียว นิดเดียวทุกคน น่าจะตีป้อมว่ะทุกคนเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับ อีกทีนึงน่าจะได้ เขากลับยังวะ <laughs> ทุกคน มันกลับแล้วยังวะหยานะนั่นแน่นั่นแน่มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วออกแล้ว น่าจะกลับไปแล้วนะครับ ปึ๊บ ให้คีปตีเลยปล่อยคีปตีเลย warp กลับถ้าเกิดเขากันก็คือเขาไม่กลับนะครับ มานั่นกันจริงด้วยแล้วกูเหลือหน่อยเดียว ก็ตึงหนึ่ง ไม่แตกให้หรอก ไม่เป็นไรครับเราจะเป็นป้อมแรก ที่ทำแตกให้ได้นะฮะ โหเลนกลางว่ะทุกคนเลนกลางว่ะเขา ไม่ดูเลนกลางแตกวะน่ะ แตกวะน่ะ เฮือรู้สึกว่าจะไม่รอดเรียบร้อยนะฮะแตกปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาคืนให้เดี๋ยวคืนให้นะฮะ เฮ้ยไอ้หยานี่แบบมันไม่ให้ป้อมจริงว่ะมันไม่ให้ป้อมไม่ให้ป้อมหรอไม่ให้ป้อมหรอมาดิโมโหลากตีตีตีอันติ เนี่ยไม่ยอมให้ป้อมดีนัก ห่วงจังเลยเลือดก็แบบไม่มีแล้ว แล้วเพื่อนเปิด Dark Slayer เราตีป้อมกลางก่อนละกันเพื่อนเดี๋ยวไปช่วยนะฮะขอตีป้อมกลางก่อนแต่เพื่อนไหวแหละเป็นซีเทียเก็บ object ไวอยู่แล้ว ตึ๊บ ตึ๊บ อ้าวอ้าวยังไงเทลมี flick นะแต่ไม่มี ulti โอเคครับ เอาปูไหม ปูนี่ตายยากมากนะฮะต้องให้ mage ตีอ่ะ mage skill ถึงจะ แรงนะ เพื่อเวทจะ skill ปูแรงนะครับแต่เพื่อกายภาพอ่ะกว่าจะตาย โอเคเหมือน carry เขายังไม่สลับนะครับ อย่าอีกแล้ว แล้วป่าเขามาหรือเปล่า ปึ๊บ เนียนเนียนว่ะทุกคนเนียนว่ะ เนียนว่ะช็อตนี้ เนียนว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจริงมาจริงอุตันให้ก่อนเลยเพื่อนยกไม่โดนโอ้โหเพื่อนยกฟิกตีมาดิดันอืบโอ้โหอ้าวกีซี่ กีซี่ยกไม่โดนนะฮะ โดน skill 2เขาไปหนึ่งที ได้ปะได้ป้อม โอเคต้องกลับแหละ กลับก็ได้ ตานี้น่าจะชิวๆนะครับ สกอร์ 14-6 แล้วอะ คือแล้วหยานตายเยอะมากนะครับครึ่งโหลแล้วมั้งป่าเนี้ย <laughs> โอ้ยตายเลยขนาดนั้นนะโดนเพื่อนด่าแน่เพื่อนเป็นเราอะ เอาละ ออว่ะทุกคนเพื่อนบอกว่าอว่ะ ออกมาตีทุบตึบตึบตายอีกแล้วหยานมึงเกิดมา <laughs> ตายไม่พักเลยนะครับกันไว้กันไว้ทุกคนกันไว้ กันให้แครี่ยิงป้อม ไอ้ห่าตายไม่พักเฮ้ยเฮ้ยเขาจะอ้อมมาว่ะเขาจะอ้อมมาว่ะเพื่อน เพื่อนเขาจะอ้อมมาว่ะ อันแน่ตีมังกรอยู่ปะวะ ตีมังกรอยู่ปะวะทุกคน นั่นแน่นั่นแน่อันแน่อันแน่มาดิอุตันตีมาดิ ปึ๊บปั๊บอันติแล้วก็ดันปึ๊บโอ้โหมันยังได้มันยังตีได้เหรอวะ สตันรัวๆแล้วนะครับ อดมังกรเลยจะเอามังกรด้วยคนด้วยนะฮะ อุ้ยได้ dark มาที ได้ dark มาแทนนะครับก็โอเคอยู่ ตีตีตี ทุกคนที่ดูเราเล่น Wiro อ่ะลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าดูมากี่คลิปแล้วแล้วก็เท่าที่ดูอ่ะเล่นกันเป็นหรือยัง จริงๆ combo มันไม่มีอะไรเลยไงเลยแบบอยากรู้ว่าคนที่ดูอ่ะแค่ดูอย่างเดียวเนี่ยไปเล่นเป็นหรือยัง <laughs> แล้วก็ใครที่แบบสงสัยเรื่อง rune เรื่องพลังแฝงอะไรอย่างเงี้ยถามได้นะครับคืออยากให้มาเม้นถามมากกว่าไงถ้าเกิดบอกไปเลยก็ เดี๋ยวไม่มีคนเม้นถามไง เอาละไปต่อ แอบครับ แอบก่อน ยังไง มีคนมาไหมไม่น่ามีว่ะทุกคน ไม่น่ามีปะ คือแบบ เนี่ยมันไปดันกลางแล้วอะ เอาไงดี ดักอยู่ แล้วกลางก็คือปล่อยแตกอะบอกเลย <laughs> โอ้แม่งมันไปกลางจริงว่ะทุกคน โอเคกลับให้เพื่อน ถ้าจะขนาดเนี้ย โอ้ไวโอกลับไปแล้วว่ะไม่เป็นไรกลับไปด้วยเลยละกัน พลาดนะครับเมื่อกี้มัวแต่คุย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยแล้วเทนตายปะน่ะเฮ้ยฟิกเอามาดิปึ๊บดันมาปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่ไงตายกันให้หมดโอ้โหโคตรสวยทุกคนช็อตนี้ ช็อตแบบพลิกเกมป่ะ คือไม่ได้พลิกหรอกเรานำอยู่แล้วนะครับ เจอเข้าไปฟิกตีไปดิมันชะล่าใจไงทุกคน ก็ carry นะครับมันหนีไม่ได้อยู่แล้วอ่ะเจอเราถ้าเกิดไม่มีล้าง แล้วตายกันหมดช็อตนี้เอ็นเลยป่ะป้อมขวาเพื่อนป้อมขวา ป้อมขวาเพื่อน ไปเร็วไปเร็วไปเร็วป้อมขวา เดี๋ยวเรากลางให้ เดี๋ยวเรากลางให้นะครับ ปึ๊บแล้วตีกลางเลยตีโคตรแรงตีโคตรแรงแตกแบบงงๆนะฮะ โอเค เฮ้ย แล้วคีซี่ตายว่ะทุกคน ดักครับช็อตนี้มันต้องมีคนมาแน่นอน มันต้องมีคนมาแน่นอน ใครเอ่ย อ้าวป่าว่ะผมไม่กด ulti ตึบตึบตึบแล้วขอดันหน่อยโอ้โหนิดเดียวโอ้โหทุกคน damage ไม่พอนะครับนิดเดียว แหมมันกด ulti เฉยเลยทุกคน รอครับรอช่วยเพื่อน ถ้าเกิดมันไม่กด ulti มาบอกเลยว่าเรียบร้อยนะฮะ โชคดีป่ะโชคดีป่ะทำให้แบบเรา stun ไม่ได้ไงพอมันกด ulti มาแล้วแบบเดินอยู่ในพุ่มไม่ใช่ดิในหินอะ วิ่งผ่านมาแล้วแบบมันเสีย stun ไปหนึ่งทีนะครับ ออกคิเลย ได้คีละช็อตเนี้ย คีหน้าสั่นแน่นอนนะครับแล้วก็ออกกันเวทต่อนะทุกคน รอนี่เพื่อนโดนว่ะมาดิมาดิตีตีมาดิตีเพื่อนตายว่ะตีมาดิฟิกตามครับแล้วก็มาหนึ่งทุบ ulti แล้วก็ตีตีอ้าวมาอีกดิมาอีกดิกูข้างตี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 โอ้โหมันมีล้างมันมีล้าง ตายอย่างนี้จบบอกเลยอย่างนี้จบเรียบร้อย <laughs> พี่เองรับจบนะฮะเอ้ยมากันก็ตายกันหมดนะครับโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะเป็นไงตานี้หล่อมากทุกคน <laughs> บวก59เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูสกอร์กันหน่อย โอ้โห YO MVP แต่ว่าเราสกอร์ 7-2-3 โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะขอตัวลาไปก่อนไปก่อนละบ๊ายบาย
รับสปอนเซอร์และงานถูกกฎหมายทุกชนิด